สวัสดีครับ วันนี้เรา Go All Way นะครับ ได้มาร่วมงาน พี ที Transform สู่อนาคตนะครับ ด้วยการเปิดตัวสถานีชาร์จ อี วี แบบครบวงจรใจกลางเมืองนะครับ และที่นี่คือ PT GIGA EV เชื่อมต่อไลฟ์สไตล์แบบครบวงจรที่นี่ที่เดียวจบนะฮะ ไฮไลท์และความน่าสนใจของที่นี่นะครับ ก็คือเป็นสถานีชาร์จแบบ non oil นะฮะ ก็คือไม่มีน้ำมันเข้ามาเกี่ยวข้องกันเลยทีเดียวเชียว และที่สำคัญที่นี่เป็นสถานีชาร์จ อี วี ที่บอกเลยว่าชาร์จโคตรไวนะฮะ รองรับได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เค วี นะฮะ และก็ที่นี่มีอยู่ ห้า หัวจ่าย ไม่ใช่สิ ห้า ตู้ สิบ หัวชาร์จ เป็นแบบ fast charge แบบโคตรไวนะฮะ ศูนย์ถึงแปดสิบ เนี่ย เขาเคลมว่าประมาณครึ่งชั่วโมงเต็มประมาณนี้ก็คือไปต่อได้เลย แต่ระหว่างครึ่งชั่วโมงนี้นะ เราก็สามารถทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนเมืองได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟพันธุ์ไทยนะฮะ ก็คือสามารถเข้าไปใช้บริการ และก็นั่งทำงานได้อย่างแบบชิลๆนะฮะ ระหว่างรอ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ยังมี Subway ไว้คอยให้บริการในกรณีที่แบบหิวด้วยนะฮะ หรือชาร์จเสร็จอะไรเสร็จ เราก็ยังสามารถไปใช้บริการ Autobacs ได้นะครับ ก็บอกเลยว่าครบจบในที่เดียวนะฮะ และเรายังมีโอกาสได้คุยกับคุณพิทักษ์ รัชกิจประการนะครับ ก็คือ Big Boss แห่ง PTG นะฮะ เขาพูดถึงคอนเซปต์ในการสร้าง PT GIGA EV ไว้แบบน่าสนใจมากๆเลยนะ ก็น่าสนใจตรงไหนยังไง เดี๋ยวก็ไปฟังกันเลย แต่ที่สำคัญมีโปรโมชั่นเด็ดๆให้
คอนเซปต์ของ PT GIGA EV บนถนน ลาดพร้าววังหินนะครับ เป็นสถานที่ขนาดกระทัดรัดไร่นิดๆนะครับ แล้วก็เป็นสถานีบริการชาร์จไฟอย่างเดียว โดยที่ไม่ได้มีเรื่องน้ำมันเลยนะครับ แล้วก็มุมของมีการชาร์จไฟ และมุมของ non-oil ก็จะมีในเรื่องของตัวพันไทยตัว Subway แล้วก็ตัวสยาม Autobacs นะครับ เพื่อให้มันเป็นเหมือนกับว่ามาในหนึ่งที่ได้จบครบในในหลาย ๆ เรื่องนะครับ แล้วก็มุมของตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวชาร์จมีประกอบด้วยทั้งหมด ห้า ตู้ สิบ มือจ่ายกำลังการอัดประจุนี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์นะครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับ ตรงนี้จุดที่สำคัญคือเราก็จะมีตัวด้วยระบบสมาชิกด้วยระบบ Ecosystem ของตัว Max Card Plus EV นะครับ แล้วก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเป็นจุดที่เป็นสถานีแรกนะครับ เป็นสถานีทดลองนะครับ Pilot Project ที่เราจะ ทำดูนะครับว่าการที่จะมีสถานีชาร์จอย่างเดียวกับมีในเรื่อง Non Oil นะครับครับ แล้วก็ด้วยระบบของบัตรสมาชิกนะครับ ก็จะทำให้การใช้บริการของตัว PT GIGA EV จะมีจำนวนมากขึ้นครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมีเริ่มทำโปรโมชั่นนะครับส่วนจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอนิดนึงนะครับว่าโปรโมชั่นจะเป็นอะไรบ้างนะครับแล้วก็อย่างที่เรียนนะครับว่าที่จุดที่สถานที่ตรงนี้สูงสุดเนี่ยในการที่จะชาร์จไฟเนี่ยได้มากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันต่อวันนะครับ
สองร้อยห้าสิบคันต่อวัน
อย่างน้อยครับ
ค่ะตัวนี้เป็นชาร์จไวใช่ไหมคะกี่กี่นาทีเต็มคะ
ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับเป็น fast charge ทั้งหมดนะครับก็อย่างที่เรียนนะครับว่าตรงนี้เป็นจุดที่เราขยาย เป็นจุดแรกอันเนื่องมาจากวันนี้เราได้ขยายไป สองร้อย กว่าจุดครอบคลุมการเดินทางไกลการเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวทั่วประเทศกว่า สองร้อย จุดแล้วนะครับเราก็วันนี้เลยหันมาโฟกัสในพื้นที่ในกรุงเทพปริมณฑลที่มีพูดง่ายประชากรหนาแน่นนะครับมีคอนโดมีหมู่บ้านที่เพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้ก็เปิดบริการชาร์จ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปีที่แล้วตัวกำไรขั้นต้นจาก oil non-oil เนี่ยจะเป็น non-oil ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปีนี้เราวางไว้ที่ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ไตรมาสหนึ่งปีนี้เราทำได้ถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแล้วสิ่งที่เราวางไว้ว่าในปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง ตัวกำไร จี พี ขั้นต้นเนี่ยนะครับจากตัว oil และ non-oil ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ยผมเชื่อว่าเราคงขยับเร็วขึ้นมาอาจจะมาเหลือในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ที่ไม่ใช่ สองห้าเจ็ดหนึ่ง แล้วเพราะว่าตัววันนี้สิ่งที่ non-oil เรามีการเติบโตนะครับอย่างอย่างที่เรียนนะครับไตรมาสหนึ่ง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ผมแต่ผมคิดว่าในสิ้นสุดทั้งปีเนี่ยตัวเลขน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด บวกลบนะครับเพราะว่าอันหนึ่งวันนี้ตัว non-oil ของเรานะครับเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับมากขึ้นนะครับ จริงๆวันนี้ตัว non-oil ที่มีบทบาทนะครับก็ก็หนีไม่พ้นนะครับวันนี้ต้องยอมรับว่ากาแฟพันธุ์ไทยมีการเติบโตทั้งในเรื่องของยอดขายมีการเติบโตทั้งในเรื่องของสาขาโดยเฉพาะ same store sales เรายังคงมีอัตราการเติบโตที่มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และผมก็เชื่อว่าในปีนี้เราก็ยังคงรักษาการเติบโตนี้ได้นะครับและเชื่อว่าในอนาคตอีกประมาณปีสองปีเนี่ยการขยับขยายสาขาและสุดท้ายด้วยระบบบัตรสมาชิกก็จะทำให้สัดส่วน จี พี ของ Non-Oil ก็จะผมใช้ว่ามาเร็วและแรงกว่าที่คาด ใช่ครับเพราะว่าวันนี้ถ้าเป็นน้ำมันนะครับเกือบจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่รายได้ยอดขายน้ำมัน ผ่านระบบสมาชิกทั้งบัตรเขียวและบัตรแดงนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เนี่ยมาจากตัวระบบบัตรสมาชิกแล้วก็ด้วยระบบบัตรสมาชิกไม่ว่าจะเป็นตัวเขียวบัตรเขียวบัตรแดงวันนี้ได้เข้าไปทำงานเป็นเครื่องจักรที่ทำงานในตัว non-oil เพิ่มเติมอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ปัจจุบันนะครับตัวบัตร บัตรเขียวเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ ประมาณนะครับ ยี่สิบห้า ล้านสมาชิก ในขณะที่บัตรแดงเรามากกว่าหนึ่งล้านสองแสนสมาชิก ซึ่งเราคาดการณ์ว่าในสิ้นปีนี้เราจะมีสมาชิกบัตรแดงอยู่ที่ประมาณล้านห้าแสนและสมาชิกบัตรเขียวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ล้านสมาชิกครับ
มานับถอยหลังไปพร้อมๆกันค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะและที่พิธีเปิดสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า PT GIGA EV อย่างเป็นทางการ